ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ สามหนึ่งแปด เอกวิหารี ชมรมบ้านธรรมะมสพ อกุศลธรรมประการหนึ่งในบรรดาอกุศลธรรมทั้งหลายคือตัณหาหรือโลภะความอยาก ความต้องการความติดข้องยินดีพอใจ ซึ่งแต่ละคนล้วนมีด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเมื่อไม่มีความโลภอยากได้ของของคนอื่น มาเป็นของตนก็คิดว่าตนเองไม่มีตัณหา หรือไม่มีโลภะเป็นต้น แท้ที่จริงแล้วธรรมะละเอียดเป็นอย่างยิ่ง ใครก็ตามที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ไม่อาจพ้นไปจากตัณหาได้เลยติดข้องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ แสวงหาสิ่งที่ตนเองติดข้อง ยังเป็นผู้อยู่กับเพื่อนคือมีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ยังไม่ใช่ผู้อยู่เดียวจริงๆเพราะยังมีเพื่อนที่ไม่ดีคอยอยู่ด้วยเป็นประจำ ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะให้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยนัยยะที่หลากหลายภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ในสัปดาห์นี้ชมรมบ้านธรรมะมสพขอนำเสนอคำว่า เอกวิหารีหมายถึงผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว อ่านภาษาบาลีว่าเอกวิหารีมาจากคำว่าเอก แปลว่าผู้เดียว กับคำว่าวิหารี แปลว่าบุคคลผู้มีปกติอยู่ รวมกันเป็น เอกวิหารี แปลว่าผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งอย่างยิ่งแสดงถึงความเป็นไปของบุคคลผู้ไม่เป็นทาสของตัณหา ไม่อยู่ด้วยเพื่อนสองคือตัณหา ความติดข้องยินดีพอใจนั่นเอง ดังนั้น ดังข้อความจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสาลายตนะวรรค ปฐมมิคาชาลสูตรว่า ดูกละ มิคชาละ รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุอันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก อาศัยความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด มีอยู่ ถ้าภิกษุไม่ยินดี ไม่กล่าวสรรเสริญ ไม่หมกมุ่นรูปนั้น เมื่อเธอไม่ยินดี ไม่กล่าวสรรเสริญ ไม่หมกมุ่นรูปนั้นอยู่ ความเพลิดเพลินย่อมดับ เมื่อไม่มีความเพลิดเพลินก็ไม่มีความกำหนัด เมื่อไม่มีความกำหนัดก็ไม่มีความเกี่ยวข้อง ดูกละมิคชาละ ภิกษุไม่ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความเกี่ยวข้อง เราเรียกว่ามีปกติอยู่ผู้เดียว เสียง กลิ่น รสก็เป็นโดยนัยยะเดียวกัน เป็นต้น ดูกละมิคชาละ เราเรียกว่ามีปกติอยู่ผู้เดียว พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษา แห่งการประกาศพระศาสนาของพระองค์นั้น เป็นการแสดงถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะทรงแสดงโดยนัยยะใดก็ตาม ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมทั้งหลายว่าไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา และที่สำคัญ ธรรมะไม่พ้นไปจากชีวิตประจำวัน มีธรรมะอยู่ตลอดเวลา อยู่กับธรรมะตลอดเวลา ไม่ต้องไปแสวงหาธรรมะที่อื่นเลย สำหรับความเป็นผู้ที่มีปกติอยู่ผู้เดียวนั้น คำสอนทางพระพุทธศาสนามีนัยยะที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ซึ่งควรค่าแก่การศึกษาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงที่สำคัญคือ เพื่อเป็นเครื่องเตือนให้เป็นผู้ไม่ประมาทในอกุศลธรรม เพื่อให้เห็นโทษของอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นกุ้มรุมจิตใจของเราอยู่เกือบจะตลอดเวลา โดยเฉพาะตัณหาหรือโลภะความติดข้องยินดีพอใจ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตประจำวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าบุคคลผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ หรือเครื่องเศร้าหมองของจิตนั้น ยังมีเพื่อนไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ เพื่อนที่สนิทที่สุด แต่เป็นเพื่อนที่ไม่ดี คือตัณหาหรือโลภะ ความติดข้องยินดีพอใจ ซึ่งเป็นเสมือนผู้คอยกระซิบอยู่ใกล้ๆว่า ให้ติดข้องสิ่งนั้น ให้ติดข้องสิ่งนี้ ให้ทำอย่างนั้น ให้ทำอย่างนี้เป็นต้น ขณะใดที่บุคคลได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายแล้ว มีความติดข้องพอใจเกิดขึ้น แม้ว่าบุคคลนั้นจะอยู่คนเดียว ไม่พลุกพล่านด้วยผู้คน หรือแม้ว่าจะอยู่ในป่าอันเงียบสงบ ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยเพื่อนสอง เพราะยังมีเพื่อนคือตัณหา จึงยังไม่ชื่อว่าอยู่ผู้เดียวเลย เพราะยังเป็นไปกับความติดข้องยินดีพอใจ ในทางตรงกันข้ามบุคคลใดเมื่อได้เห็นได้ยิน ในสิ่งต่างๆแล้วไม่ติดข้องไม่เกิดโลภะ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว ถึงแม้จะอยู่กับคนหมู่มากก็ยังชื่อว่าเป็นผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว เพราะไม่เป็นไปกับกิเลสทั้งหลายมีตัณหาเป็นต้นนั่นเอง แสดงให้เห็นตามความเป็นจริงว่า สำหรับบุคคลผู้ที่ยังมีกิเลสเพราะได้สะสมกิเลสมามากมายนับชาติไม่ถ้วน กิเลสจึงเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่อยู่เป็นประจำ เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เกิดมากกว่ากุศลเป็นปกติอย่างนี้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเป็นเช่นนี้ถึงแม้จะอยู่คนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวก็ยังไม่ชื่อว่ามีปกติอยู่ผู้เดียวอย่างแท้จริง เพราะยังไม่ได้ดับกิเลสยังไม่เป็นผู้ปราศจากกิเลส จนกว่าจะได้มีการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ จนกระทั่งเป็นปัญญาเจริญขึ้น คมกล้าขึ้นสามารถที่จะดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างเด็ดขาด เมื่อนั้นจึงจะชื่อว่าเป็นผู้อยู่ผู้เดียวอย่างแท้จริง เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกิเลสอีกต่อไป นั่นเอง บุคคลผู้ได้ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมอดทนที่จะศึกษาอดทนที่จะฟังพระธรรมเท่านั้นจึงจะเห็นประโยชน์ของปัญญาว่าเป็นสิ่งที่มีค่าประเสริฐที่สุดในชีวิต ถ้าไม่มีปัญญาแล้วการที่จะละคลายกิเลสมีโลภะเป็นต้น ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อมีความเข้าใจพระธรรมตามความเป็นจริงแล้วก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ระลึกถึงกิเลสของตนเองโดยที่ค่อยๆขัดเกลากิเลสเพราะเห็นโทษของกิเลส แล้วกิเลสทั้งหลายก็จะค่อยๆคลายลง กุศลทั้งหลายก็จะค่อยๆเจริญขึ้นตามลำดับ ขั้นของปัญญา ดังนั้นจึงสังจึงสำคัญที่การอบรมเจริญปัญญา เพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรม ที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ซึ่งจะขาดรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งคือการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย ไม่ควรที่จะให้ขณะอันมีค่าและหาได้ยากอย่างนี้ล่วงเลยไปเสีย เพราะเวลาของแต่ละบุคคลที่จะอยู่ในโลกนี้ ก็เหลือน้อยเต็มที่แล้ว ไม่รู้ว่าจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใด จึงไม่ควรประมาทในชีวิตอันมีประมาณน้อยนี้ ด้วยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นที่เป็นที่พึ่งต่อไป จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ เอกวิหารี ผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว ชมรมบ้านธรรมะ มสพ วันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก